สวัสดีครับ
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 นี่ครับ
สวัสดีแฟนเพจ Taiyo ทุกคนนะครับเมื่อนี้ซีมาเปิดกล่องนะครับเพื่อนส่งมาให้วิปัสนะครับสองกล่องสองกล่องเลยกล่องใหญ่ไก่หนึ่งนะครับต้องขอบคุณนะครับ คุณณัฐ
ขนม
ชยาภาชนนน้อยนะครับเพื่อน อ่าเพื่อนส่งของมาให้วิปัสนะครับส่งพัสดุนี้นะครับ มาให้วิปัสผมเอามาได้มื้อละกล่องเดี๋ยวมื้อมื้ออื่นเดี๋ยวจะมาเปิดใหม่เนาะมื้อนี้ได้รับเกียรติจากน้องกรณ์มาเปิดสร้อย มื้อสิมาเปิดนะเมียก่อนโอเคมื้อสิมา
เฮ้ย
เฮ้ยมัน
เฮ้ยสุดเลย
มันอย่างเนี้นี่ มามา
เฮ้ย
โอ้โห โอ้โหมีขนมด้วย
มาม่าขนม
เอ้าเด็กๆเอาขนมออกมาหน่อย มีอะไรบ้าง เพื่อนส่งมาให้วิปัดนะเนี่ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย น้ำเหรอ
โอ้ยโอ้ยไอ้ตัง นั่งดีไอ้ตังนั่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 งเดี๋ยว
น้ำก่อน
มีพริกครับผม
น้ำพริกเหรอ
พริกกินไหม
กินครับ
กินพริกเนี่ยนะ หมักเพชรได
อ่ะ
<laughs> มันบ่ฮู้จักพริก หมักเพชรกินเดี๋ยวเพชรนี่อ่า อ่านี่มีขนมของวิปัดให้วิปัดเอาออกก่อนเนอะแล้วเจ้าจังขอวิปัดมือกินเด้อโอเคมีนมน้ำผลไม้ อ่ามีอันนี้ไว้กินกับข้าววิปัดหมูหมู หมูหมูอย่างก็ หมูหยอง ว้าว
ร้อนด้วย
ว้าว
เฮ้ย ขนมนี่
ว้าวเจ้าสัว
ใส่
ข้าวตังข้าวไอ้ตังได้เนี่ย ข้าวตังหน้าหมูหยอง อ่าและนี้อะไร โลซ่า กับข้าวพร้อมทานไม่ต้องแช่แข็ง อ่าเปิดทานได้ทันทีหรืออุ่น อุ่นหรือเปิดฮะจ้ำกินเลยก็ได้นี่ฮะวิบัติ ไม่ต้องแช่เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนบอกอ่านเพื่อน
เปิดให้เจ็บฟันปะ
เปิดทานได้ทันทีหรืออุ่นก็อร่อย ไม่ต้องแช่แข็งนะนี่ เดี๋ยวกินอันนี้
เจ็บฟัน
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตังไก่ผัดกระเทียม ไอ้ตังนั่งลงไอ้ตังนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนครับนี่
เออ
น้ำ
ไอ้อย่างอันนี้วิปัด
น้ำ อร่อย
ซันไลท์อ่ะโอเคซันไลท์กินบ่กินซันไลท์บ่
กินครับกินครับไปกิน
นี่นะ เฮ้
ไปกิน
เป็นอย่าง
เลยไม่ได้
มันคืออย่างนี่ แนวอย่าง
ล้างจาน
อ่าไอ้ตังยังหูจักแนวล้างจานไอ้ก่อนบ่หูจักเลย
จาน
อันนี้คือ
ไม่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 
<laughs> อันนี้คือดีโดดีโดกินปะ
โด
กินไหม กินไหมไอ้ตัง
กินครับ
กิน
เอาให้วิปัดก่อนเป็นของวิปัดนะครับแล้วค่อยขอวิปัดนะโอ้วิปัดมีแป้งเย็นด้วยวิปัดใช้ทานก่อนนอนเด้อวิปัดเด้อ แป้งเย็นสองกระปุกครับ
มันคือข้าวจีกิน
โอ้ ยกมาแบบอย่างนักอ่ะโอ้โหเป็นสุดยอดมากเลยอะไรคือ
กระป๋อง ปลากระป๋อง
กินไหม
กินครับ
อ่าอันนี้ของวิปัดนะครับให้วิปัดไปเอ็นบุญเนาะ โอ้กินบ่นี่
วันนี้ กิน
แม่นหยัง
เจอเจอ
กระบู
แชมพ
ปู
ู
ชมพู
แชมพ
แชมพูเอาไวู้ทำอะไร
ครับผม
สระผมกินไหม โอเคมันกินไม่ได้อันนี้แชมพูให้พี่ปัด อันนี้คือ
ยาอันนั้น
ยาหยัง
น้ำมัน
น้ำมันทอดปลา
น้ำมันทอดปลาไม่หรอ
ผัดหมู
เนาะ
มันทอด
ทอดปลาพัดหมูเพื่อนพอบ่มีหมูให้พัดบ่มีปลาให้ทอด <laughs> เอาเดี๋ยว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 ไอ้ตังอยู่เฉยๆก่อนอันนี้คืออะไรกินไหม
ไม่กินครับ
อ่ะทำไม เป็นหยัง
อะไรเนี่ย
ไม่หยังจะวะ
ไม่เผ็ด
หมักเพชรไม่เผ็ดหรอ กินไหม
ไม่กิน
ไอ้ตังกินปะ
มากิน
อ่าเพชรเพชรแห้งเลยปัด
แห้ง
โหน้ำมัน น้ำมันพืชอีกขวดหนึ่งไปปัดกินน้ำมันพืชเลย แล้วก็อันสุดท้ายนะครับมี น้ำพริกเผาทูน่า นี่โอ้โหอันนี้กล่องแรกนะครับอีกกล่องหนึ่งกล่องใหญ่มากเลยนี่ครับต้อง เอาหมดแล้วนี่เบิดแล้วเหลือแต่ อันนี้เบิดแล้วบ่ เบิดหรือยังเบิ่งดีๆเบิดหรือยังไอ้ตัง
ไปแล้ว
หมดเลย
บ่แม่นโฟกัสลีอยู่นี่หรอ <laughs> ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณณัฐชยาภาชนนน้อยนะครับหรือคุณ จำชื่อบ่ได้เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับเพิ่นส่ง ส่งเงินมาให้พี่ปัดรอบหนึ่งแล้วนะครับรอบนี้เพิ่นส่งพัสดุมาให้ก็คือแบบส่งมาอย่างหลายเลยนะครับต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับ
อืม กระจับ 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 อืม
คุณจิ๊บจิ๊บนะครับต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับที่เพิ่นส่งของมา ให้วิปัสอันนี้คือกล่องแรกนะครับเดี๋ยว
อืมมาจับ
มื้ออื่นเดี๋ยวสิ
มาจับไปกันเที่ยว
หันอย่าตีกัน เดี๋ยวมื้ออื่นสิไอ
ปลาหำจับ
เอามาเปิด
เรือ
อีกกล่องหนึ่งนะครับต้องให้วิปัส ขอ ขอบคุณให้พรเพื่อนน้ำ ฮะนมมาขึ้น
ขอขอบคุณนะคะ สุขภาพแข็งแรง สุขภาพร่ำรวยร่ำรวยเถิดสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าเดี๋ยวมื้ออื่นสิมาให้เปิดอีกกล่องนึงเจ้าจะไปเก็บไว้ใส่นี่หรือว่าสิแบ่งปันเด็กน้อยกะ
จ้า
อะไรสิให้เด็กน้อยแบ่งให้เด็กน้อยอย่าให้น้องกรณ์มันกินอย่า
เออ
เอาเตอให้น้องกรณ์
แบ่งนะ
เอาเตอให้น้อง เจ้าสิให้เตอ
อยากเอาอะไรก็เอา
อยากเอาอะไรก็เอาแนวกินเนี่ยเอาไว้ให้ไปป้าเนาะเจ้าสมเจ้าเอาขนมเนาะ เดี๋ยวสิแบ่งขนมให้คนละอันสองอันเนาะ
คน
อ่ะ
ครับ
ให้ตังสองอันพอขอบคุณครับ ให้ไปปัดไป ไปใส่บาตรเอา
อัน
ขนม
เรียกเราเหลือง
อืม
อันนี้หาไปคนละกล่องพอเนาะ
ค่ะ
เหลืองเหรอ
วะ อันนี้เอาบ่ก่อนเอาบ่น้ำอัดลมน้ำส้มนี่
เอา น้ำเอา
น้ำส้ม
ตุ้ม
ขอบคุณครับ
ครับ
ไอ้ตังเอาไหม เอาน้ำส้มนี้หรือส้มนี้ไอ้ตังเอาไหน เอานี้ขอบคุณครับ
น้ำส้มสีเหลือง
ขอบคุณครับ
ยกมือ
เออ
น้ำส้มสีส้ม
เอาอย่างอีกอ่ะ
สี
พริกนี่เอาไหม
สีส้ม เอาไม่เอา
นั่นทำไม
มันเผ็ด
อ๋อมันเผ็ดนี่ขนมอันนี้เนาะ ขนมอันนี้คนละห่อ
อืม
อืม ขอบคุณครับเหรอแม่
ครับ
สิเมือได้เหรอ
ขนม
ไอ้ตัง
ส้ม
ไอ้ไอ้ตังไม่กินเหรอ โอเคนั่งลงด้วยตังไอ้ตังไม่กินพออันนี้ฮะ
ส้มส้ม
อันนี้นะ อันนี้หาของเด็กน้อยนี่ให้คนละอัน
ส้ม
จ้า
อ้าว
คุณก็ต้อง
โอเคไอ้ก่อน
ครับ
รับของมุดาโอ้มัน <laughs> มันโดยจะโดยอันนั้นเลย
อืม
อ่ะ
พี่ผู้
อ่ะเดี๋ยวสิจ้อให้เลยกินเลยเหรอกินเลยปะ
นี่ครับ
อ่ะไอ้ตังมาสิจ้อให้นี่ อืมโอ้โห
ได้แล้ว
มาสิจ้อให้นี่ โอ้ยพุ่งเลยอันนี้ไว้ให้วิปัส
อืมทุกคน
วิปัสอะไรอันนั้นก็แช่ตู้เย็นไว้เด้อ โอเคขอบคุณคุณจิ๊บจิ๊บนะครับ
จ้า
อร่อย
คุณ
ขอบคุณ
ยืด
ลืมชื่อเพื่อนอีกล่ะ
ค่ะ
โอ้ยผมนี่ความจำสั้นอีหลีเนาะ คุณ ณัฐชยาภานะครับชนนน้อยขอบคุณคุณณัฐชยาภาชนนน้อยนะครับที่ เอ็นดูวิปัสนะครับเพื่อนส่งเงินมาให้วิปัสรอบก่อนกับ สองพัน บาทนะครับแล้วก็รอบนี้
จ้า
ส่งพัสดุมาสองกล่องตอนนี้เปิดกล่องหนึ่งนะครับก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะผมก็ขออนุญาตนะครับแบ่งให้ตังค์แล้วกันน้องกรณ์ ได้มากินเนาะ มื้อมาอีกวะ
ไปอีกครับ
สนุกไหม
สนุกมาก
โอเคขอบคุณเพื่อนก่อน พูดด้วย
ครับ
ขอบคุณครับพูดด้วย
คุณครับ
อวยพรให้เพื่อนนำ อวยพรให้เพื่อนนำให้เพื่อนถึงลอตเตอรี่ดูๆแล้ว ให้เพื่อนถึงรางวัลที่หนึ่งแล้วแล้วถึงถึงหวยรางวัลที่หนึ่งดูๆเด้อวะ
ครับ
ยกมือขึ้น เอาอวยพร ขอให้รวยๆเด้อไปจังสิ
ฉันจะด้วย พักไกลข้างเล่ง
ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง โอเค โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องลาไปก่อนนะครับผมโอเคไปแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับวันสวัสดีครับไอ้ตั้งสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า ราตา
บ๊ายบาย
ราตรีสวัสดีจ้า
ราตรีสวัสดิ์สวัสดีจ้า
ส้ม